สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาแนะนำอีกแล้วนะคะ กับการห่างหายกับการถ่ายคลิปไปเนาะอันนี้ก็กลับมาถ่ายใหม่นะคะ วันนี้ก็ ลูกค้าก็มายืนรอหน้าร้านนะคะ ซื้อข้าวจี่2อันแล้วก็ปาเต้1อันเนาะเฮียก็เริ่มบรรเลงแล้วนะเอาขนมปังผิงไฟนะคะ แล้วก็หั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมทาตับบดไก่นะคะอันนี้ตับบดไก่ก็เป็นของที่ร้านนะคะทำเองหมดเลยนะคะ ตามด้วยน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ใส่แตงกวาเข้าไปหมูสับนะคะ ใส่ผักนะคะมะละกอกับแครอทหั่นฝอยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสแม็กกี้แล้วก็ซอสสูตรเด็ดของร้านนะคะ พากเองยังน่ากินเลยนะดืนแบบน้ำแบบนั่งพากน้ำลายไหลเลยนะคะ แล้วก็ใส่กุนเชียงหมูแล้วก็หมูยอนะคะ อันนี้เน้นๆแน่น ๆนะคะ เห็นแบบนี้นะดูว่าแบบ ชิ้นเล็กนะ แต่ที่จริงแล้วชิ้นใหญ่มากนะคะ ใส่เสร็จปุ๊บก็ใส่ผักชีนะคะ ใส่ผักชีหมูหยองเข้าไป แล้วก็ตามด้วยซอสอีก1ครั้งนะคะ ก็คือ 1 ชิ้นจะ ราดซอสให้2ครั้งนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ ส่วนใครที่ทานไม่หมดแนะนำไว้หั่นครึ่งนะคะ ทานชิ้นหนึ่งอ่ะทานได้2ครั้งนะคะ อันนี้ก็ไปใส่ถุงข้างหลังเนาะแล้วก็เดินมาเสิร์ฟลูกค้านะคะลูกค้ายืนรออยู่นะคะ ก็มาท่ามกลางสายฝนฝนเริ่มตกแล้วนะ อันนี้เพิ่งถ่ายเมื่อเช้านะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ อุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้แล้วก็จูนจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นซอสสูตรเด็ดของร้าน ซึ่งลูกค้าประจำหรือลูกค้าจรก็ตามนะคะ จะบอกว่าซอสอร่อยมากนะคะ ซอสเธอเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ <laughs> ก็ขนาดเนี่ยจูนพากเองจูนยังอยากกินเลยนะ ซอสเนี่ยจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะคะ กินกับขนมปังก็ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นขนมปังจาก เวียงจันทร์นะคะ มันจะมีความเหนียวๆนุ่มๆเนาะน่ากินมาก